นมผึ้งกินตอนเช้าจะทำให้ง่วงไหมคะ วันนี้สอนมีคำถามทางบ้านนะคะว่าถามเข้ามาว่าถ้าเราทานนมผึ้งช่วงเช้าปกติก็ทานก่อนนอนทุกวัน แต่อยากเปลี่ยนที่จะมาทานตอนเช้าเนี่ยมันจะทำให้เราง่วงไหมคะ วันนี้สอนจะมาเคลียร์ปัญหานี้ให้เพื่อนๆในเพจนี้ได้รับรู้กันด้วยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนมาทานตอนเช้าก่อนนอนนะคะ มันจะไม่ทำให้เราง่วงมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะลูกค้าก็ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะ เพื่อที่จะไปทำงานช่วงเช้านะคะ แต่ว่าอยากจะทานนมผึ้งเพื่อจะให้ร่างกายสดชื่นเฟรชนะคะ ก็สามารถที่จะทานนมผึ้งตื่นเช้ามาทานนมผึ้งได้เลยนะคะ ทริคนะคะก็คือให้ทานกับน้ำอุ่นนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายน่ะเผาผลาญได้เร็วแล้วก็ออกฤทธิ์แตกตัวซึมได้ไวด้วยนะคะ แล้วมีลูกค้านะคะที่ทานไปแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาสดชื่นนะคะ ไม่เพลียระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่านมผึ้งมีวิตามิน บี หนึ่ง แล้วก็ บี หก นะคะ ทำให้ระบบปลายประสาทของเราสดสดชื่นสมองปลอดโปร่งด้วยนะคะ หากใครที่อยากจะทานนมผึ้งไปเปลี่ยนไปทานช่วงเช้า สอนก็จะแนะนำสองทริคนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาทานเลยนะคะ ดื่มแล้วก็ทานเลย แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานได้ปกตินะคะ แล้วก็ทริคที่สองก็คือ กินหลังอาหารเช้านะคะ การกินหลังอาหารเช้ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เพลีย แล้วก็ทำงานได้อย่างราบรื่นด้วยนะคะ หากใครสนใจหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วสอนจะมาบอกเคล็ดลับบอกเทคนิคในการทานอาหารเพื่อสุขภาพให้กับเพื่อนๆที่น่ารักในเพจนี้ทุกคนนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์เพียงแค่ขอบคุณให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้ง Shop ค่ะ